สวัสดีครับผม TC Channel นะครับวันนี้ทำเมนูจานโปรดให้กับน้องๆนะครับผมไปดูกันครับคืออะไรเอ่ยโอ้โหเจ้าหนูดีมีน้ำแข็งกินด้วย ใส่น้ำแข็งเพราะมันร้อนนะครับผม น้องๆก็หิวก็เลยเอาน้ำแข็งใส่ลงไปด้วย ต้มไก่ครับ ต้มไก่สูตรเด็ดใส่น้ำแข็งด้วย น้องหมา จะได้กินไวๆนะครับผม มันยังร้อนอยู่นะครับ น้ำต้มมันร้อนนะครับพอต่อก็เลยเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปให้มันเย็นไวๆนะครับผม เพื่อให้ทันใจน้องๆน้องๆก็กินกันนะครับผมอร่อยกันใหญ่เลยนะ อร่อยไหมคะหนูดี ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยนะเธอ นางอ้วน พี่น้ำเปรี้ยวเป็นไงบ้าง พี่น้ำเปรี้ยวก็อร่อยอร่อยครับพ่อ ครับตอนผมกินอีกนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับไก่ต้มครับผม ขอบคุณแม่นุนนานะครับ ขอบคุณแม่นุนนานะครับสนับสนุนไก่ต้มให้กับน้ำเปรี้ยวกินนะครับ ขอบคุณแม่กันขอบคุณแม่ปัดนะครับ ขอบคุณแม่หมวยขอบคุณ แม่ฟ้านะครับผม ที่สนับสนุนอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็สนับสนุนในอาหารเมนูจานโปรดต่างๆนะครับผม ขอบคุณทุกๆแม่เลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม อาจจะรับชม คลิปนะครับผม ตอนนี้พ่อต่อก็ถ่ายคลิปไว้ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมความน่ารักของน้องๆนะครับผม โดยเฉพาะนมเปรี้ยวนะครับโอ้โห ถูกปากถูกใจซะเหลือเกิน พ่อครับมันอร่อยนะครับผมก็เลยชอบนะครับไก่ต้มนะครับอาหารเมนูจานโปรดผมเลยนะครับไก่ต้ม ไก่ทอดนะครับผม เปรี้ยวจะชอบมากเลยโอ้โหโอ้โหขี้ตา เมื่อเช้านี้พ่อต่อโอ้โหหัวเราะ กับนมเปรี้ยวนะ เอ๊ะนมเปรี้ยวพ่อต่อตื่นขึ้นมา พ่อต่อจะออกไปขายของขายกาแฟนะครับ ตอนจะออกรู้สึกว่าน้องเปรี้ยวจะร้องหวนหวยมากเลยนะ เหมือนไม่อยากให้พ่อต่อไปพ่อต่อก็บอกว่านมเปรี้ยว นมเปรี้ยวรอพ่อก่อนนะเดี๋ยวพ่อกลับมาจากขายของพ่อจะมา ให้นมเปรี้ยวไปเที่ยว นมเปรี้ยวไม่รอนะครับผม เปิดประตูไปเองเลยตอนแรกนึกว่านมเปรี้ยวกระโดดข้ามกำแพงที่ไหนได้ นมเปรี้ยวเนี่ยเลื่อนเลยครับเนี่ย พอต่อมาเนี่ย ประตูถูกเลื่อนออกอย่างนี้ครับ เลื่อนออกอย่างนี้เลย แล้วนมเปรี้ยวก็ไปตามหาพ่อ ไปเจอกับพ่ออยู่ที่ตลาดนะครับผมโอ้โห วิ่งมาดีใจเห็นพ่อดีใจใหญ่เลย ส่วนเจ้าหนูดีไม่ได้ไปนะ เจ้าหนูนี่ไม่กล้าออกไปนะกลัวหมา ไล่กัดเอานะหนูดีก็อยู่เฝ้าบ้าน <laughs> ตลกมากเลยเมื่อเช้านี้ เป็นอะไรที่ตลกมากเลย สำหรับเจ้าหนูดีกับเจ้านมเปรี้ยวนะ ถึงว่าเอ๊ะนมเปรี้ยวทำไม ร้องหวนหวย ร้องงองแง ก็เพราะอยากจะไปกับพ่อนี่เอง นมเปรี้ยวเขาเริ่มติดพ่อนะ เริ่มติดกับพ่อต่อแล้ว โอ้พ่อต่อเล่นกับเขามาก ทั้งหยอกล้อทั้งเอามานอนเล่นด้วย นมเปรี้ยวจะชอบมาก ดึกๆมาถึงไม่เอาเขามานอนเขาก็มานอนอยู่ใต้เท้าเรานะ เคยดูในคลิปของ ช่องที่เขาทำเกี่ยวกับน้องหมาโดยเฉพาะเลยนะ เขาบอกว่าการที่น้องหมา มานอน คลุกคลีอยู่ กับเสื้อผ้าของเราหรือว่าที่นอนของเรานี่หมายความว่าเขาคิดถึงเรานะ เขาคิดถึงเขารักเราเขาเลย มานอน อยู่ที่นอนของเรา มาคุกคีอยู่กับเสื้อผ้าบ้างบางทีก็คุกคีกับ รองเท้าถุงเท้าอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่เรา ดูจากคลิปนะครับผมของช่องที่เขาทำเกี่ยวกับ เรื่องราวของน้องหมาโดยเฉพาะเลยนะ ก็ได้ประโยชน์ตรงส่วนนั้นนะ ได้มาพูดมาคุยกันนะ น้ำเปรี้ยวอร่อยมากเลยนะครับพ่อครับทำให้ผมกินอีกนะครับ โอ้โห ต้มไก่ใส่น้ำแข็งด้วย <laughs> จะได้เย็นทันใจน้ำเปรี้ยวนะครับผม น้ำเปรี้ยวกินไวมากเลยนะครับนี่ครับเหลือนิดเดียวเองนะ น้ำเปรี้ยวตัวใหญ่มากเลย แล้วเวลาเจอน้องหมาตัวอื่นก็ ทำเป็นวิ่งไล่เขานะ <laughs> ตลกดี <laughs> น้ำเปรี้ยว วิ่งไล่เขาไม่ได้ไปทำอะไรนะ <laughs> วิ่งไม่ได้ใช่วิ่งไล่กัดเขานะวิ่งอยากไปเล่นกับเขา <laughs> วิ่งอยากเข้าไปเล่นอยากไปดมเขาอะไรประมาณนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเจ้านมเปรี้ยวตัวใหญ่กว่าเขา เขาก็กลัวนมเปรี้ยวนะ แล้วก็วิ่งหนี <laughs> หูตั้งตาตั้งเลย น้องหมาตัวอื่น โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับผม วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับ ที่ทำกับข้าวเมนูจานโปรดให้กับน้องๆนะครับผม เอาดูดิกินอะไรลูก โอ้โห ไก่ต้ม เจ้าหนูดีกินไก่ต้ม ไก่ต้มโครงไก่ต้มสับ พ่อต่อซื้อมาให้นะครับผม ซื้อไก่มาให้3โครงนะครับ ต้มให้กินวันละโครงนะครับผม กิน3วันไปเลย จัดให้3วันติดๆไปเลยนะครับเจ้านมเปรี้ยวเจ้าหนูดีนะครับ เมนูจานโปรดนะครับไก่ต้มนะครับผมโอ้ยกินได้กินดีนะครับผม ให้กินแต่อาหารเม็ดก็ไม่ยอมกินกันนะ ก็ต่อเลยต้องไป เอาไก่มานะ จัดการต้มนะครับผม ต้มน้ำเปล่าๆนะครับใส่กับใบ หม่อนนะครับผมเป็นใบชูรสธรรมชาตินะครับผม ให้เพื่อมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับผม น้ำเปรี้ยวอร่อยทานผมกินอีกนะครับพ่อครับผมชอบมากเลยนะครับไก่ต้มของพ่อนะครับ อาหารเมนูจานโปรดของน้องเปรี้ยวนะครับเป็นไก่ต้มนะครับ เมนูทุกอย่างที่เป็นไก่นะครับผมชอบหมดเลยนะครับ ไอ้หน่อยยุ่นไอ้หน่อยยุ่นพ่ออร่อยมากเลยนะครับพ่อ คันคัน เมื่อเช้านี้พ่อต่อไม่ได้ไปขายของนะครับ ตื่นมาประมาณ6 โมงนะครับ5-6ประมาณ6 โมงนะ ก็เลยปล่อยให้นมเปรี้ยวไป ฉี่ ปรากฏว่า นมเปรี้ยวไม่ยอมไปครับผม จนสายนะครับผมถึงได้ไป ไปก็ไปเที่ยวกันกับเจ้าหนูดี ไปประมาณชั่วโมงเดียวกลับมา น้องเปรี้ยวกลับมาก่อนแล้วพอต่อไปตาม ไม่เจอน้องเปรี้ยว ไม่เจอหนูดี กลับมาถึงบ้านโอ้โหน้องเปรี้ยวมานอนรอพ่อแล้วนะครับผม เก่งมากเลยนะครับ น้องเปรี้ยว น่าจะคิดถึงพ่อไปไม่นาน ไปแป๊บเดียวก็กลับมา เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ารักพ่อเป็นพิเศษเลยเจ้านมเปรี้ยวกินน้ำลูกกินน้ำ หนูดีเป็นไงบ้างลูกโอ้โหหนูดีก็กินใกล้หมดแล้ว กินเก่งมากเลย เดี๋ยวของหนูดีจะหมดแล้ว เขาก็พี่น้ำเปรี้ยวกิน แล้วก็พี่น้ำเปรี้ยวก็จะต้องแบ่งให้น้องกินด้วยนะ แบ่งโดยธรรมชาติเนื่องจากว่าน้ำเปรี้ยว กินอิ่มแล้วน้ำเปรี้ยวจะ ปล่อยให้หนูดีมากินต่อเลยนะ มองหาอะไรลูกพี่เปรี้ยว นมเปรี้ยวเริ่มอ้วนแล้วนะครับผมอ้วนแล้วนะครับ ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับตอนนี้ผมโตเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแต่ชอบแอบมานอน กับพ่อ แอบมานอนข้างที่นอนบางทีก็มานอนข้างที่นอนบางทีก็มานอน ใต้เท้าพ่อ มองหานมเปรี้ยวเอ๊ะนมเปรี้ยวหายไปไหนที่ไหนได้นมเปรี้ยวมานอนอยู่ข้างพ่อ แต่มันนอนมุม หนูดีเป็นไงบ้างลูก อร่อยมากเลยนะคะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม TC Channel นะครับผม โอ้ กินข้าวกับอะไรเนาะเด็กๆไหนดูชิ ไก่ต้มอีกแล้วเมนูจานโปรดน้องๆนะครับผม ไก่ต้ม ต้มไก่นะครับผม โอ้โหพี่นมเปรี้ยวกินใหญ่เลยนะครับผม ก็มันอร่อยนะครับพ่อ ไก่ต้มมันอร่อยนะครับ โอ้โหกินใหญ่เลย ก้มหน้าก้มตากินอย่างใหญ่เลยนะ ดีเป็นไงบ้างลูก นางอ้วนเอ้ยนางอ้วน ดูตัวเบ้งเลยนะตัวเบ้งเลยนะ อ้วนบึกเลย น้ำเปรี้ยวก็ตัวใหญ่โอ้โห ตัวใหญ่เป็นสันเลยนะ เริ่มเทิมเลย โอ้โหกินอย่างไวมากเลยพี่น้ำเปรี้ยว ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก มันอร่อยครับผมเลยกินแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับผม ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลย นี่ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับผม ของเด็กๆกับเมนูจานโปรดนะครับผมไก่ต้มนั่นเองนะครับผม เป็นนมเปรี้ยวโอ้โหยังไม่ถึง3นาทีเลย ดูครับยังไม่ถึง3นาทีหมดแล้ว เย็นๆนมเปรี้ยว หมดแล้วนะครับผม ของหนูดียังไม่หมดเลย ของพี่นมเปรี้ยวหมดแล้ว สุดยอดมากพี่นมเปรี้ยว ทำลายสถิตินะครับผมไม่ถึง3นาทีหมดแล้ว มากินน้ำพี่นมเปรี้ยวมากินน้ำก่อนลูกมากินน้ำก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำอะไรผม มาหาเก็บเศษอีก เก็บเศษ กับชิ้นส่วนไก่อีก ไม่ต้องเลียหรอกไม่ต้องเลียหรอกลูก เดี๋ยวมีดบาดปากเอา จะอร่อยเกินไปละมั้งเนี่ยเลียฮอตเขียง เลียเป็นกระทั่งเขียงโอ้โหพี่น้ำเปรี้ยวอร่อยครับผมมอครับ ทำให้ผมกินอีกนะครับ อ้าวนี่เป็นไงบ้าง โอ้โหดีก็หมดเหมือนกันครับผม ดีหมดภายใน3นาทีพี่น้ำเปรี้ยวหมด2นาทีกว่า ทั้งที่น้ำเปรี้ยวได้เยอะกว่าน้องดีอีกนะ น้องกินเก่งมากเลย ขอขอบคุณแม่นุนานะครับผม ขอบคุณแม่กันขอบคุณแม่ปัดขอบคุณแม่หมวย ขอบคุณแม่ฟ้านะครับผม ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับผม กับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนูดีเจ้านมเปรี้ยวนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม พี่นมเปรี้ยวยังอร่อยอยู่ ยังหาเศษหาเลยอยู่นะครับผม